โอ้ย
อ้าวคุณสุพจน์เป็นไรมาครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขอกาแฟสักแก้วดีกว่าครับ จะได้ ตื่นขึ้นมาสักนิดนึง คือเมื่อวานนะครับ ผมนอนดึกไปหน่อย กว่าจะกลับถึงบ้านก็ดึกเลยครับ แถมกลับถึงบ้านนะครับ ลูกก็เล่นแต่มือถือ
โอ้เรื่องแค่นี้เองคุณสุพจน์มานี่เลยครับ มาดูนี่ เรื่องลูกกับมือถือนะ จบได้ด้วยแอปเดียวครอบครัวผมใช้แอปนี้กันครับ แอปเนี้ยมันช่วยกำหนดช่วงเวลาการใช้งานอินเทอร์เน็ตของลูกผม
อืม
ให้เป็นไปตามกติกาของครอบครัวที่ลูกผมเองก็ยอมรับได้แต่โดยดีนะครับ
อืม
เนี่ยดึกๆอย่างเวลาอย่างเงี้ยนะ ผมก็ปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปเลย ป่านเนี้ย ลูกผมอะหลับปุ๋ยหลับสบายไปแล้ว
อย่างเงี้ยไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมก็สามารถควบคุมการใช้อินเทอร์เน็ตของลูกได้เลย อืม
ต่อให้เราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ตามนะ เรายังสามารถโทรหากันได้อยู่เราสามารถจัดการการใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้เลย เออและอีกอย่างนะครับคุณสุพจน์ แอปเนี้ยยังสามารถเลือกปิดการใช้งานได้เฉพาะบางแอปพลิเคชันได้ด้วย
อ
รับรอืง
ม
ว่าไม่พลาดการติดต่อแน่นอนครับ
อืม
ฮัลโหลว่าไงครับลูก โทรมาสักดึกเลยอะทำไมยังไม่นอนอีก ฮะ ว่าไงนะ ที่บ้านไฟดับเหรอลูก อ่ะได้ได้งั้นเดี๋ยวพ่อรีบกลับเลยนะ ผมต้องรีบไปแล้วครับคุณสุพจน์ด่วนจริง
อืม อย่างนี้ใช่ไหมครับ ที่บอกว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่ก็ยังโทรได้
ใช่ครับแอปเจ๋งๆอย่างเงี้ยโดนเลยใช่ไหม
อืม โอ้ย โอ้ยใช่เลยครับ โดนเต็มๆเลย
ไม่เชื่อมเน็ตแต่ไม่ขาดการเชื่อมต่อ ร่วมกันพักเน็ตพักจอ NetCare ดูแลสัมพันธ์ กสทช ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้